สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่เกม Arknights นะครับผม แล้วก็อยู่กันในช่องSerrixzนะฮะ ก็วันนี้ ได้มีการฉลองครบ 2 ปีของ Arknights นะครับผม เดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะมีเป็นการสอนหาเพชรแดงแบบ อีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผม ซึ่งสายสุ่มกาชาถูกใจสิ่งนี้แน่นอน สายสุ่มกาชาใช้เก็บเพชรแดงถูกใจสิ่งแน่นอนบอกเลย อย่างแรกแล้วก็ไปที่ ฐานกันเลยฮะ พอเรามาอยู่หน้าฐานแล้วนะครับผม เราจะเห็นนะครับผมสีฟ้าๆนะครับผมแล้วกดเข้าไปเลยครับผม เข้าไปเลย เห็นไหมมันจะมีสีฟ้ากับสีแดงอยู่ก็อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร แล้วเรากดเข้าไปนะครับผม มันจะเป็นเพชรแดงเนี่ยพวกว่าเนี่ยมันหายังไงครับผมนี่มันหายังไง แล้วก็มันขึ้นมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไปที่มุมล่างขวานะครับผม ล่างขวาครับผมกดเข้าไป เห็นไหมมันจะมีเพชรแดงกับ เงินสีฟ้าเงินนะครับผมเงินสีฟ้าครับผมที่ใช้ทองแรกครับผม ส่วน ไอเนี่ยมันหายังไงครับผมเราจะมาเลยครับมันอยู่ใน Factory ครับผมโกเข้าไปเลยไป เห็นไหม เรากดเข้าไปนะครับ มันจะอยู่ที่ข้างล่างที่ซ้ายมือนะครับผมทางซ้ายข้างล่างนะฮะอันสุดท้ายอันที่4เลย เข้าไปเห็นไหมเนี่ยมันจะอยู่ในหน้านี้นะฮะ ซึ่งเมื่อกี้มันใช้2อันแรกใช่ไหมฮะ ก็ผมจะใช้ไอ หินนี่แหละเอาดีกว่าครับ เนี่ยกดไปเลย2อันฮะ แล้วก็ถูกไป เห็นไหม อันนี้กำลังนับเวลาอยู่แล้วกดข้ามไปเลย ได้แล้วนะฮะได้มา2อันละ เห็นไหม ผมซื้อ3เลยเมื่อกี้น่าจะหมดเลย ซื้อมา2นะเมื่อกี้ตอนนี้คือได้แล้วนะ แล้วก็เข้ามาที่หน้าเดิมครับผมสีฟ้าหน้าเดิมครับผมแล้วกดเข้าไปเหมือนเดิม ตอนนี้จะเห็นว่ามันขึ้นนะฮะ เห็นไหม มันขึ้นแล้วไม่สองสามสองอันนะ ผมก็กดที่ครับ ก็ซึ่งวิธีผมไม่แนะนำเลย ไม่แนะนำมาเลยครับไม่แนะนำหาให้ มากดเอานะผมเพราะมันได้น้อยมากๆแต่ใครที่ประมาณจะครบ 6,000 แล้วมั้ยครับประมาณ 5,980 ก็แนะนำให้ใส่นี้ดีกว่าจะได้เก็บ 6,000 วิธีง่ายๆครับผม ที่สลับกดล่างขวาผมสลับซ้ายขวาซ้ายขวาได้ วิธีง่ายๆครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็สอนไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมสนุกหรือเปล่าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์นะครับผมอย่าลืมติดตามเลยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าคือการจะมาอธิบายเรื่องกิจกรรมใหม่กัน แล้วก็อย่างอื่นๆด้วยกระชายพวกนี้ก็จะมาอธิบายให้ดูนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม